คำว่าบุญแปลว่าอะไร หลายๆ คนมักจะถามนะครับว่ากินเจแล้วได้บุญหรือเปล่า ผมอยากบอกว่ากินเจแล้วได้บุญแน่นอนครับ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยคำว่าบุญแปลว่าอะไร บุญแปลว่าความดี บุญแปลว่าความชอบ บุญแปลว่ากุศล บุญแปลว่าความสุข บุญแปลว่าความประพฤติที่ถูกต้องตามหลักคำสอนของศาสนา บุญแปลว่าความประพฤติที่ถูกต้องทั้งกายวาจาและใจ ดังนั้นเวลาที่เรากินเจครับตราบใดที่ใจเรามีความสุขบุญเกิดแล้วครับ เรากินเจเราไปไหว้พระ เรามีการแผ่ส่วนบุญแผ่กุศล อันนั้นจิตใจเราก็มีความสุขด้วย และยิ่งถ้าหลายคนเชื่อในโลกที่มองไม่เห็นสายมูต่างๆนะครับ เราก็จะเชื่อว่าการที่เราได้แผ่บุญกุศล หรือการที่เราไม่ไปเบียดเบียนใครเนี่ย บุญนั้นก็จะเกิดขึ้น จิตใจเราก็จะเบิกบาน เท่านี้แหละ การทำอะไรก็ตามที่เรามีความสุขได้บุญครับ ดังนั้นถ้าคุณมีความสุขกับการกินเจ คุณได้บุญแน่นอนครับ